ยักษาซึ่งอพยพมาจากชมพูทวีปนั้นโปรดปรานการกินเนื้อสัตว์ โชคดีที่วัดเหลยอินน้อยไม่มีข้อห้ามในเรื่องการกินเจ จึงทำให้เหล่ายักษาที่ลี้ภัยมาพึ่งพิงเบิกบานใจเป็นอย่างมาก ยักษาในภูเขาต่างปรารถนาจะเป็นอสูรลาดตระเวน ไม่เพียงเพราะดาบใหญ่ที่ออกแบบมาแปลกพิเศษดูแล้วน่าเกรงขามยิ่งนัก บินไปแล้วกลับมาเองได้และฉับไวเป็นอย่างมาก แต่ยังเพราะอสูรลาดตระเวนจะคอยเฝ้ายามอยู่นอกภูเขา จึงมักได้เลือดเนื้อที่สดใหม่อยู่เสมอ ในวันนี้ยักษาทั้งหลายกำลังรวมตัวดื่มเลือดกินเนื้อด้วยกันอย่างมีความสุข ด้วยเพราะเล่นสนุกโหวกเวกเกินไปผู้คนในวัดจึงรับรู้กันหมด ภิกษุผู้คุมวัดไม่พอใจเป็นอย่างมาก พวกเขารับการฝึกฝนที่ยากลำบากรับประทานเพียงมังสวิรัติเท่านั้นจึงยกหม้อใหญ่ใบหนึ่งและไปหายักษา บรรดายักษามองเข้าไปในหม้อและเห็นหัวไชเท้าและผักใบเขียว ก็รู้สึกหมดอารมณ์ขึ้นมาในทันใด ยักษาตะคอกว่า กินพวกนี้แล้วจะช่วยให้เจ้าเข้าใจหลักพุทธธรรมได้ลึกซึ้งขึ้นอย่างไร ช่างตื้นเขินเสียจริง อีกตนกล่าวว่า อาจารย์เคยกล่าวว่าอยากบรรลุสุขาวดีก็จงอยากควบคุมความปรารถนา เมื่อได้ฟังดังนั้น ภิกษุผู้คุมวัดก็กล่าวว่า ความปรารถนาของข้าก็คือส่งเสริมการทำความดี หากไม่โน้มน้าวพวกเจ้า ข้าก็คงไม่สามารถบรรลุสุขาวดีได้เช่นกัน ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงโต้เถียงกันด้วยความโมโหจนหน้าดำหน้าแดง ทว่าก็ยังแยกแยะไม่ได้ว่าสิ่งใดถูกและสิ่งใดผิด เฮ้อ สรรพสิ่งบนโลกล้วนมีเหตุผลเป็นของตน จะถูกหรือผิด มีหรือไร้เหตุผล ประโยคเดียวย่อมกล่าวได้ไม่หมด หากผู้คนล้วนแต่ใช้ความคิดของตนเป็นเกณฑ์ ใช้ใจของตนตัดสินใจของผู้อื่น แล้วความขัดแย้งจะยุติลงได้อย่างไร อันคีรีพบปีศาจขวางวิถี อันพักร้ายนั้นยังมีดาบรำร่าย อันลมพัดวิญญาณสูญมาลาย อันคิดชีพวางวายรีบหนีพลัน อสูรลาดตระเวน